สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ อ่า ได้ยินเสียงผมชัดไหม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะฮะ อ่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญมาให้ดูกันละกันนะครับ วันนี้จากที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ หลายๆคนก็อีกแล้วนะครับ ก็สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมอาจจะตอบไม่ทันนะนะครับ เพราะว่ามีมีคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมหลังจากจบอะไรนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่ทยอยตอบให้นะครับ แล้วก็อาจจะเสร็จประมาณคืนนี้แหละนะครับ มาก็จะดูให้ได้ครบทุกคนก็เอ่อน่าจะสัก สี่ทุ่มประมาณนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องขออภัยนะครับมาต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมชัดเนาะนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเสียงผมชัดกดหนึ่งให้ผมนิดนึงนะนะครับอ่ากดหนึ่งให้ผมนิดนึงนะครับ เหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เหรียญนี้จริงๆเนี่ยเขาจะผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่าตาม ตามตัวธรรมดานะครับอ่าเพราะนั้นราคาของเขาเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้แพงมากนะครับอ่าจะไม่ได้แพงมากนะครับ เหรียญหนึ่งถามว่าเกินหน้าเหรียญไหมเกินหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับอ่าราคาเกินหน้าเหรียญอยู่แล้วนะแต่ต้องสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพเก่าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแพงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสะสมกันนะครับ ส่วนเหรียญที่หาค่อนข้างยากเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีการดูบล็อกของเขานะครับ เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากนะครับ ราคาของเขาเนี่ยเลยค่อนข้างสูงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ เอ่อ คุณวินใช่ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณประวิตรสวัสดีครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ เราก็จะ ดูบล็อกกันยากหน่อยนะครับ แต่จริงๆถ้ารู้วิธีการดูเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการดูเนี่ยจริงๆค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยว capture กันได้นะครับอ่าเดี๋ยว capture ไว้นะครับ แค่คุณ capture ไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเหรียญยังไงคุณก็ได้ตังค์นะครับ ต่อให้สภาพไม่สวยนะครับ แต่เป็นบล็อกหายาก ยังไงคุณก็ได้เงินเป็นหมื่นกันอยู่แล้วนะครับ โดยปกตินะ โดยปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอาเหรียญที่โพสต์ลงวันนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอาริยา สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้นะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่โพสต์ลงไปวันนี้นะครับ วันนี้ทำไมถึงเอามาให้ดูนะครับ จริงๆเนี่ยจะบอกวิธีการดูด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาสะสมนะครับ ช่วงนี้ก็สะสมได้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับอ่ะก็ไม่ได้แพงนะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะนะครับอ่าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเอาบล็อกเนี่ยนะครับไปใช้พิมพ์ตัวเหรียญหนึ่งบาทด้วยนะ เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อย นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีราคาเหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับคือเหรียญตลกนะครับอ่าคือเหรียญตลกนะคือเหรียญตลกนะครับตลกยังไงนะครับเหรียญตลกนะครับสำหรับคนที่เข้ามา ดูใหม่นะครับ เหรียญตลกคือเหรียญที่พิมพ์ผิดพลาดนะครับอ่าเป็นเหรียญที่พิมพ์ผิดพลาดนะเป็นเหรียญที่พิมพ์ผิดพลาดนะครับ เวลาพลิกเหรียญเนี่ยนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพลิกให้ดูอีกรอบนึงนะครับเผื่อใครไม่รู้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ เห็นไหมพอพลิกมาเนี่ย พระเศียรเนี่ยก็จะเอียงมานะครับสี่สิบห้าองศานะครับมาแบบนี้คือสี่สิบห้าองศานะครับอย่างนี้เรียกว่าพระเศียรเอียงนะครับใครอยากสอบถามราคาแบงค์เก่าเหรียญเก่าสอบถามผมได้เลยนะสอบถามผมตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบราคาให้ตอนนี้ได้เลยนะครับผมอ่าผมตอบราคาให้ตอนนี้ได้เลยนะครับ อ่ะคราวนี้แบบเนี้ยนะครับ เขาก็จะมีคนที่ชอบทำเหรียญ เอ่อเก๊มานะครับมาก็ชอบทำเหรียญเก๊มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็วิธีการดูเนี่ยดูตรงนี้นะครับ เห็นขอบเฟืองไหมตรงร่องเฟืองเนี่ยนะครับ ร่องเฟืองเหรียญแท้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอแบบ ขีดแปลกๆเนี่ยอันนี้ต้องค่อนข้างระวังนะครับ ต้องค่อนข้างระวังนะครับถ้าเป็นขีดเล็กๆๆนะครับที่ไม่ได้เป็นฟันเฟืองแบบเนี้ย ระวังนะระวังนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เก็บแบบนั้นนะครับยกเว้นว่าคุณเป็นสายซิ่งนะครับอ่าอยากแบบ อยากเสี่ยงหน่อยนะครับอ่าก็ได้นะครับอ่าก็ได้นะครับก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำนะครับ ที่ให้เก็บแบบนั้นนะให้เก็บแบบของดูง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับอ่าซื้อขายกันง่ายขายคล่องนะครับซื้อง่ายขายคล่องเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะพระเศียรเอียงนะครับสี่สิบห้าองศานะ แบบนี้นะครับพระเศียรเอียงเนี่ยราคาก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยนะครับ เป็นหัวตรงกันเลยเนี่ยแบบนี้เหรียญเป็นพันนะแบบนี้จะเป็นเหรียญเป็นพันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญกับหัวกับหางกันเนี่ยอันเนี้ยจะไม่แพงนะครับอ่าจะไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะไม่แพงนะครับ เพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะลองดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอา เหรียญอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาเหรียญอีกอันหนึ่งให้ดูนะสักครู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญละห้าหมื่นนะครับมาอันนี้เป็นเหรียญละห้าหมื่นนะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นยี่สิบห้าสตางค์นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ ถ้าเป็นตามภาษาในที่เรียกกันอยู่ใน วงการเนี่ยก็จะเรียกกันว่า เป็นบล็อกห่างนะครับอ่า หรือว่าเป็นเอ่อสองห้าตัวเล็กนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยของเหรียญเนี่ย นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอา เหรียญที่เป็นตัวปกติให้ดูกันดีกว่านะครับมา นะครับ เห็นไหมนะครับ เลขสองกับเลขห้าเนี่ยเขาจะชิดกันนะครับอ่าแล้วหางของเลขห้าเนี่ยนะครับก็จะม้วนเข้ามาเห็นไหม เนี่ยก็จะม้วนเข้ามานะครับนะก็จะม้วนเข้ามาแบบนี้นะครับ ตรงพอพานเนี่ย เสาเนี่ยก็จะชี้อยู่ตรงหางพอพานพอดีนะครับอ่าเสานี้ก็จะชี้ตรงหางพอพานพอดี คราวนี้เรามาดูเหรียญนี้กันนะครับ เห็นไหมนะครับ เหรียญเลขสองกับเลขห้าเนี่ยเลขห้าเนี่ยเขาจะหัวชี้ขึ้นไปเอ้ยขอโทษทีหางเขาจะชี้ขึ้นไปนะครับอ่าหางเขาชี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตรงคำว่าพศ ด้านล่างเนี่ยนะครับตัวเสาเนี่ยก็จะชนกับตรงกลางพอพานนะครับอ่าเขาจะชนกับตรงกลางพอพานนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยคือแพงนะครับแบบเนี้ยคือ เหรียญละ ห้าหมื่น นะครับอ่าถ้าสวยๆก็คุยราคาได้นะครับอ่าถ้าสวยๆก็คุยราคาได้บางทีก็เป็นแสนนะนะครับบางทีก็เป็นแสนนะครับแบบนี้ค่อนข้างแพงนะนะครับอ่าค่อนข้างแพงนะครับ แบบเนี้ยผมเคยเจออยู่ตามบ้านลูกค้าด้วยนะนะครับอ่าเคยซื้อมาอยู่นะครับอ่าเคยซื้อมาอยู่ค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้ขายกินไปแล้วนะครับแหมไม่รู้ด้วยความที่คิดว่านะครับ ด้วยความที่คิดว่าแบบ เออเดี๋ยวเราก็คงจะเจอใหม่นะครับที่ไหนได้นะครับ ไม่เคยเจอเหรียญใหม่เพิ่มเติมเลยนะครับอ่าไม่เคยเจอเหรียญใหม่เพิ่มเติมมา นานแล้วนะครับนานแล้วน่าจะประมาณสัก สองสาม ปีนะครับก็ไม่เคยเจอเหรียญใหม่อีกเลยนะครับตอนนี้ก็จะอยู่กับมือพวกนักสะสมรุ่นพี่ผมซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมเชื่อว่าก็ยังมีหลงเหลืออยู่ข้างนอกอยู่แหละนะครับสำหรับใครที่บ้านมีพวกเหรียญสตางค์พวกเนี้ยนะครับก็ลองพลิกเหรียญด้านหลังดูนะครับดีกว่าไปขายเหมาๆเขานะนะครับเผื่อว่าเราไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยก็ จะอาจจะเสียโอกาสไปนะครับ อยากถามว่าต้องการแบงค์ งงสวัสดีครับสวัสดีครับ เหรียญสิบปีสองห้าห้ามีราคาเปล่าครับยังนะครับอันนี้จะหาค่อนข้างง่ายนะครับเหรียญเหรียญสิบเนี่ยเล่นปีสามหนึ่งกับสามสามนะสองห้าสามหนึ่งกับสองห้าสามสามนะครับอาจจะเล่นกันอยู่ประมาณสองปีนี้นะครับ ใครอยากอยากสอบถามราคานะครับก็ไปที่ ไลน์ แอดนะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงค์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวนะครับอันนี้ผมก็จะตอบได้ไวหน่อยนะครับถ้ากลางวันไม่ได้เดินทางนะนะครับอ่าถ้าเป็นปกติก็จะตอบได้ไวหน่อยนะครับให้ให้รวยสุขภาพแข็งแรงครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาทำไลฟ์ให้ดูทุกๆวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย